ยังไงไปเก็บตะไคร่กันหน่อยตะไคร่มันขึ้นเยอะลกลก
ไปไปครับไป เก็บตะไคร่กันพี่ <laughs> ครับผมภารกิจวันนี้ก็จะไปเก็บตะไคร่กันนะผม <laughs> ตะไคร่ห้าแฉก <laughs> ครั้งก่อนแบบจกปูนโดนแล้วไงแล้วครั้งนี้ก็ลองเปลี่ยนบ้างเผื่อจะไม่โดนนะ <laughs> โอ๊ย
เป็นไงบ้างวะน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บขา
กระเพกกระเพกหัวเข่าปวดไปไป
เลือดเต็มเลยพี่ ไปครับ
พี่จะขี่ระวังระวังบอสหน่อยแล้วกันนะ
<laughs> พี่เขาเบรกพอดีผมไม่ทันเห็นเมื่อกี้ไง เบรกเทียวชนปกเดียวผมกิ้งเลย รถเครื่องมันดีอย่างคือแบบมันเร็วใช่ไหมครับแต่ว่ามันเสียอย่างคือแบบมันเก็บของไม่ได้ไง คือผมตังค์ตอนแรกผมมีเยอะผมแบบ เอาไปซื้อรถยนต์ไว้ไงครับเอาไปเก็บของพวกสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าทำเก็บตังค์พวกนี้ครับ ตังค์หมดเลย แต่งไปด้วยเดี๋ยวผมไม่ดูรถเป็นไงเดี๋ยวผมไม่ดู ซื้อหมื่นห้าแต่งสามหมื่นเลยดูดิครับแต่พยายามมันวิ่งล้อหน้าไงมันเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นพี่
เย็ดแม่ทำไมจอกูไม่เห็นรถยนต์วะ
<laughs> mini heart mini heart เป็นรถเป็นรถยนต์อืม
คือจุดเก็บการาดนั้นน้องบอสนะ
พร้อมพี่พร้อมทุกอย่างพร้อมเลยวะ
บอสไปหรือเปล่าน้องบอสจะเอารถยนต์น้องบอสไปเปล่า
มันพร้อมทุกอย่างเลยพี่ ทุกอย่างพร้อม
ทุกอย่างพร้อมใช่ไหมตามพี่มาแล้ว
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะน้องบอสแป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้ครับได้ครับนี่ผม mini heart แบบ ก็เรียกว่า mini heart แบบใกล้ชิด <laughs> นี่ผมมันแต่งมันแต่งไม่ค่อยสวยแต่ผมว่าเออเนี่ยแต่งได้แค่นี้ผมก็แต่งได้แค่นี้ถ้าทำความสะอาดผมว่าน่าจะแบบสวยนะผมลองทำความสะอาดออกมาดูมันจะสวยหรือเปล่าปิ๊งแบบทันตาเห็นสะอาดเหมือนซื้อใหม่ ดูดิเป็นไงอ่ะมันซื้อใหม่แล้วล่ะ นี่ ก็ถือว่าทอดทำได้ครับผมไม่ค่อยสวยมากหรอกเก็บได้นิดเดียวคันนี้เก็บได้แค่แบบยี่สิบอะแล้วก็เมื่อกี้ผมไปแอบขโมยปูนมาลูกหนึ่งนะ <laughs> ฝั่งมือของขวาเมื่อกี้คือเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูไหมฝั่งขวานี่คือของที่อยู่รถที่ผมเก็บได้ประมาณยี่สิบเนี่ย ใช่ยี่สิบเนี่ยพี่ ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
ไง ยิ้ม
ไปพี่ไป
ตำรวจห้าคนเนี่ยเขาเรียกช่วงอันตราย
ถ้าสมมติถ้าเราเราเด็ดเนี่ยพี่ตำรวจรู้ปะ
นอกจากมันขี่มาจ้าเราอะ
อ๋อโอเคครับผมได้พี่ไป
มามาตามมาเดี๋ยวพี่จะพาไปตรงที่มันแบบเออดูแลจ้าเนี่ยแล้วก็ไปซ่อนรถซ่อนรถ
ได้ครับได้ครับ นี่ฟัน มันขับรถหน้าครับผมเรามันลำบากนิดนึงตอนเลี้ยวตอนอะไรอะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอส
ว่าไงนะพี่
เดี๋ยวบอสจอแบบว่าติดตูดพี่ไว้นะเดี๋ยวพี่เถิบที่ไว้ให้จอดโอเค
ได้ครับได้ครับ
มาไป
<laughs> นี่ผมผมแต่
เห็นต้นยังเห็นต้นยังตามมาลงมา
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ <laughs> นี่ครับผมมันเด็ดตะไคร่นะเด้อ
ช่วงนี้เก็บแล้วก็ใส่รถเก็บแล้วใส่รถนะ
ได้ครับเก็บได้กี่อันนะพี่
เก็บได้ยี่สิบ
อ๋อได้ครับ ครับผม ภารกิจ เกินภัยห้าแฉก ในตำนาน อะไรครับเนี่ย
ได้ยินได้พอได้ยินเสียงหวอปุ๊บ มึงรีบวิ่งขึ้นรถเลยนะเว้ย
ได้พี่ได้ได้
เอ้ยถ้ามันเก็บสองรอบพร้อมกันอะกด X ยกมือมันจะไม่งั้นอันเนี้ยมันจะเก็บนานกด X เลยกด X เลย
โอเคครับต้นผมมันจะเอคือแบบต้องต้องหนีไงพี่
เออขึ้นรถให้ขึ้นรถให้ทันละกันพี่คงแนะทางหนีไม่ได้หรอก
ผมรถขับยากด้วยพี่
เออแนะทางหนีไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจมาก็ตัวใครตัวมัน
โอเคครับ <laughs> เราจะไม่จบเหมือน part ที่แล้วครับผมท่านผู้ชมพี่ครับพี่มา
ว่าว่า
เราจะไม่จบแบบ part ที่แล้วพี่
เฮ้ย
เราจะไม่จบแบบ part ที่แล้ว
อยู่กับยอดฝีมืออย่างกูจะจบอะไรไร้สาระนะ กูจะบอกว่าถ้า part นี้โดนอีกนะเว้ยสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ยหนักกว่าปูนอีกนะไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ต้องเอาเอาไปแบบ process นะพี่
ใช่มันต้องเอาไป process อีกยี่สิบ process ได้สี่สี่เอง
จริงเหรอ
เออ
น้อยเกิน
<laughs> แต่มันก็ขายยากดีสันใหม่ของชีวิตไง
ซีซั่นใหม่ในชีวิต
และทุกและคลิปไอ้พวกทำอะไรแย่ๆพวกนี้มันต้องเป็นกูตลอดแล้วเขาจะมองภาพจำกูยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ชุดเขียวเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
<laughs> ไปคอนเทนต์ครับคอนเทนต์คอนเทนต์
ใช่ คอนเทนต์
คอนเทนต์
อะไรดีๆก็เอามาให้กูบ้างแบบบริจาคเนี่ยเออให้เขามองกูเป็นคนดีด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เฮ้ยแต่บอส
ครับ
มันยี่สิบยี่สิบชิ้นอะยี่สิบใบอะมันเก็บในรถได้ห้าโลแค่ห้าโลนะเว้ย
ห้าโลเองเหรอครับ
เพราะฉะนั้นเออฮะเพราะฉะนั้นเจ้าก็จะเก็บได้เยอะนิดนิดหน่อยหน่อยก็ก็เยอะอยู่แหละ
ก็เยอะอยู่นิดนึง
อ่าฮะใช่
ผมอย่าภาวนาอย่าให้ตำรวจมานี่พอครับภาวนาแค่นี้พอพี่ครับเราทำได้แค่ภาวนาอย่าให้ตำรวจมาจะเอพี่นะ
ใช่ใช่
<laughs> พี่ครับไปเก็บก่อนใจพี่
มามายี่สิบปุ๊บเก็บก่อนมามามาตอนไปเก็บก็อยู่สักแป๊บมารอดูตำรวจ
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งช้าอย่างงี้มึงจะเกมวะเนี่ย
<laughs> ผมเจ็บขาอยู่ด้วยยี่สิบ โอเค
ในรถเหลือกี่โลในรถเหลือกี่โล
เหลืออีก ไม่เท่าไหร่วะ ตรงนี้
เก็บได้ประมาณอีกกี่รอบของของบอสอ่ะของพี่อีกเท่าไหร่โอ้เยอะ
ผมอีก อีกสิบอีกสิบครับ
อีกสิบอีกสิบโลอ่ะ
อีกสิบโลครับ
ก็ได้อีกสองรอบใช่ไหม
เด ใช่
มามามางั้นเอาอีกสองรอบไอ้บอส
ไม่พี่
ทำไมหมอกไม่ลงให้กูเลยวะ
นั่นสิพี่
ไอ้เกมเหี้ยมันจะมันจะเกมง่ายๆเลยนะมึงดูแสงโอ้
แบบดวงจันทร์พร้อมส่องแสงให้ตำรวจเห็นไม่อยากจะแบบจุดเดิมแบบข้างก่อนเลยนะครับ
น่าเสียว
ตำรวจหกคนนะพี่
ไอ้บอสเหี้ยสุ่มเสี่ยงไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาให้เต็มคันรถหรอกว่าพี่ต้องวิ่งเก็บทั้งหมดแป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 ดรอบอ่ะ
คือมันไพ่ห้าแฉก แปดรอบ
ถึงจะเต็มรถอ่ะ
<laughs> พี่แต่ว่าถ้าตอนคืนแบบไม่มีตำรวจนี่คือจะสบายเลยอะพี่
ใช่สบายมันมันมันต้องใช้ตำรวจในการขายอย่างเดียวกับเงินแดง
ตอนนี้ อ๋อ
ถ้าตำรวจมันไม่มางี้มึงก็ต้องไปรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสอย่าเล่นนะ
เฮ้ยเสียงหมอพี่ เสียงหมอไหม คิดเองอย่าคิดเองนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
เดี๋ยวเราหลอนไปเอง
คิด เหี้ยแต่หลอนไปเองก็ระวังหน่อยก็ได้ <laughs> เผื่อภาพหลอนแม่งเป็นจริงได้ไอ้เหี้ย
<laughs> จริง
บางทีมันอาจจะไม่ใช่ภาพหลอนแต่มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุเสียงฮอก็ต้องระวังด้วยทั้งเสียงฮอทั้งเสียงหวอเลย
โอเคครับ
ระวังแม่งหมดทุกอย่างทุกสิ่งมึงจะเอาสองรอบเหรอว่ารอบนี้พอแล้วมั้งอย่าโลภไงอย่าโลภแค่รอบนี้พอ
เมื่อกี้วะ ตอนนี้พอปะ ก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่พี่เนาะ
เออเออ
ก็ผมเดี๋ยวคือตำรวจมันไม่ไม่สามารถรู้ไงแต่ถ้าตำรวจมาคือเราโดนจับเต็มๆครับผมเราจะไปเสียตำรวจตอนที่แบบตอนขายทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ ผมเก็บรอบเดียวพอแล้วก็เดี๋ยวไป process ไปได้ดีก่อนพี่ครับ
ทำไมมันสว่างจังวะ
พี่พี่
ฮะ
เดี๋ยวไปต่อพี่นี่ไป process ต่อ
ใช่เดี๋ยวไป process ต่อ
โอเคครับ
แต่จุดมันจะมันจะเกรียนตอนขายน่ะบอส
มันมันจะฟ้องตำรวจใช่ไหมพี่
ใช่ถ้ามันไม่เอาแล้วมันขึ้นว่ามันโทรหาตำรวจอ่ะอันนั้นแหละเกมหนี
แล้วผมสามารถกระทืบมันได้ปะ
เหี้ย ไม่จะกระทืบมึงจะรอมึงจะกระทืบรอตำรวจนี่
<laughs> เออว่ะผมผมเต็มเลยผมเต็มผมเต็มละ
โอเคพี่เต็มแล้วเหมือนกัน
เอาไงครับไปเก็บรถแล้วก็กลับไปกันปะ
ไปไป ไปเลยปะไปไปตอนนี้แหละ
ไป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  ไปผมไปก่อนไปก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราโดนเดี๋ยว จะหนักกว่านี้
มันจะได้ทั้งหมด process มันจะได้แปดขวดขวดไปขายก่อนเปล่า ให้มันรู้เชิงไง
ได้ครับได้ครับให้มันรู้ให้มันดูสักบ้างว่าใครเป็นใครถ้าแบบบางคนถามว่าทำไมถึงแบบผมถึง
ไปไป
ทำรถสีน้ำเงินอย่างนี้ ก็เป็นเพราะผมชอบสีน้ำเงินนะผมเลยผมเลยทำแบบรถเป็นแนวสีโทนโทนสีน้ำเงินหน่อยไม่รู้สวยไหมแต่ผมว่าถือว่ามันสวยนะ ผมคิดว่าผมว่ามันสวยนะ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่สวยแต่ผมว่าสวยอยู่นะ ผมชอบเลย อุ้ยว้าวได้ไงวะน่ะ <laughs> อือหือ
ไม่ใช่จุดมันนะมันรถพี่จะหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
ใกล้ถึงแล้วอดใจอดใจรอ
ครับ
จะขายด้วยเลยไหมเป็นน้ำจิ้มไงวันนี้แค่น้ำจิ้ม
ปรุงเปิดละน้ำจิ้มเนี่ยครับ
ดูว่าพี่อาจจะไปต่อไม่ได้วะ
ตำรวจหก
ดูแลดูแลเราต้องเก็บคอนเทนต์ไว้เล่นกัน อีกอีว่ะ
ทำไมครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะอออยตอมอออกแล้วเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเอาไป
มา
process กันเนาะ
มาไป process กันเก็บคลิปไว้ก่อนแล้วบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าคิงตองของจริง
ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวไป ยี่สิบ ยี่ อ๋อได้ทีละขวดได้ทีละขวด
ก็ระวังพวกฮอบินมาแถวนี้แล้วมันไม่รู้มันเป็นไอ้นี่เส้นทางวิ่งฮอหรือเปล่า
แล้วก็ต้องระวังวังให้ดีอะพี่
ใช่ระวังให้ดี
เราคุมโทนไงพี่ แล้วเราแบบ
คุมโทนเออคันกลัวคุมโทนแล้วดูคัน
ใช่ <laughs>
ไฟส่องเจอนี่อลางช่าง
ชัดแล้วโอ้โหลูกเช้าเลยพี่อะไรเนี่ย
อะไรนะ
แล้วเช้าแล้วด้วยเอ้ยฮอพี่เสียงฮอ เสียงฮอเสียงฮอ
เอาแล้วโปร process หมดยัง process หมดยัง
หมดแล้วครับพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ โอ้ ตุบตุบโอ้ยตะปุงตะปุงกระปุงหน้าเปิดละ <laughs> ทีนี้ผมตั้งใจไงแบบดูดูดูท้องเครื่องไง เออดูเครื่องผมเฉย ตั้งใจเปิดกระโปรงให้ดูแบบ รถผมแบบเครื่องเครื่องดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเครื่องสวยไหม เออ ไงล่ะ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดครับผมลองขายสักสีปะ
ฮะ เออทองไทยสักสี่เอามาสี่ตัวสี่อันพอ
ที่พี่ตำรวจผมตำรวจวิ่งเต็มเลยพี่หมอเปล่าครับเนี่ย
ครับผม
เออผมเจ็บขาครับผม
อ๋อโอเคครับ
แป๊บนึงครับผมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
สามร้อยครับผม
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
ตังค์เหลือเท่าไหร่วะ แปดสิบสี่บาทพี่ว่าไงพี่
ไปมามามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่
พี่ตำรวจเต็มเลยพี่ตำรวจเต็มเลยอะไรเนี่ยตำรวจเขาเยอะเลย
พี่ให้ให้มาตรงเนี้ยมาแอบคุยยี่ตำรวจเราต้องหามอเตอร์ไซค์สักคันเว้ยเพราะว่าถ้าเราขี่ขายกับมอเตอร์ไซค์มันจะดี
ตำรวจ
เอาไงดีวะตำรวจเยอะหกคนเราก็แค่หามอเตอร์ไซค์เว้ยบอสเราจะไปด้วยกันเนี่ยขายด้วยกันเป็นเกมด้วยกันนั่นแหละ
ไปไป ไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยก็เราได้ได้หนีด้วยกันไง
เอ้ยเอ้ยเออได้ได้ได้จัดไป
<laughs> มันจะไม่จบเหมือนเดิมพี่
เอาอยู่แล้ว จบเหมือนเดิมอะไรไร้สาระ
อยู่อยู่แล้วพี่อยู่แล้วนะอยู่แล้วนะ
คนดูก็เบื่อแล้วโดนจับ่
ใช
นี่โชว์เลยลอยนวลไง
คนดูเบื่อละ พี่พี่คันนี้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 
เฮ้ยคันนี้แรงอย่าให้หลุดนะเว้ย
เออ เจอหมัดฮาคิไปดิ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวโดนฮาคิมัน
<laughs>
เดี๋ยวเจอฮาคิประชาชนเดี๋ยวจะ
พี่ขายจากไหนดีอะพี่
ไปไปไปขับดีๆนั่งดีๆนะน้องบอส
ได้ ได้ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คันนี้ได้ครับ
เอาเลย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 
เอาไหมเอาไหมเอากัญชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันพี่มันคอมันคอมันคอ มันคอมันคอพี่มันคอมันคอตำรวจ
นี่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 
เร็วเร็วเร็ว เสียงหมอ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 
ขึ้นรถขึ้นรถ ใจเต้นเลยบอส
<laughs>
ตัวแรกมึงเอาเลย
พี่พี่กดพี่กดตัว คิว เปลี่ยนได้ไหมพี่กดตัว คิว เปลี่ยนหน่อย
ปิดอะไรอ่ะพี่ปิดอยู่แล้วอ่ะ
โอเค ปิดไหมผมไม่ปิดทีอะพี่ต้องปิดนะ
อ่าพี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว
โอเคโอเคได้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 ละ
ขี่เดี๋ยวขี่มาหลบในนี้ก่อนนะเฮีย
ได้ไม่ได้ได้คือเมื่อกี้ที่มันบอกว่ามันจะคอครอบใช่ป่ะพี่ แล้วผมแบบโอ้
ใช่ใช่โอ้ สัตว์เอ้ยเดี๋ยวก็ได้คอฟอหมอหรอก
เสียงบอกว่า โอ้โอ้โอ้
ขอโทษรถมันแรง
แล้วผมดูนะพี่เดี๋ยวผมเกิดมาเป็นคนดีวะเกิดมาเป็นคนดีวะพี่ทำแบบทำเร็วไม่ขึ้น <laughs>
เฮ้ยกูแม่งมากับมึงด้วยมึงเลือกเอาตัวแรกเลยโอ้ย เอาให้จะต่อนะจะต่อแค่ให้จบสี่สี่
ต่อใช่ครับ แค่สีแค่สีขวด
ใช่แค่สิไอ้แล้วทำไมประชาชนมาจอดรถเกียร์อะไรอ้าว มันดมกันเหรอ
ชนมันชนกันผมว่า
มันดมกันมันชนกัน <laughs> เออมันดมกัน
มันดมกันเหรอ <laughs> พี่ต้องหาพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เดี๋ยวมันมันควรจะซื้ออะเมื่อกี้เนาะ
พวกอะไร ใช่ไอ้เหี้ยมึงดูแว้นๆทำไมมึงไม่ซื้อ
พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเมื่อกี้มันมีคนนี่อยู่ทำงานอยู่พี่ลองดู
ไหนวะ
ข้างหลังนี้พี่พี่เราไปหน่อย มันยืนดูดบุหรี่อยู่
ไหนวะ
นี่พี่ข้างหน้าข้างหน้าซ้ายมือซ้ายมือที่เปิดที่เปิดครับ
นี่เหรอกูเห็นแต่นกพิราบ
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยผมโดนหลอกพี่
ฮะ
โดนผีหลอก
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่นกพิราบไอ้เหี้ยมันแปลงร่างเป็นนกพิราบไอ้เหี้ยพิราบแมนไอ้สัตว์
ไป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 
ไปบอสไปมาเร็วเร็วเร็วรีบรีบ
ไปไป เดี๋ยวพ่อ
กดคิวตรงผนังที่มีพุ่มมันก็ช่วยได้นะ ไปน้องพอดไป นี่นี่ขายไม่ได้บอกกูด้วยแล้วเด้ย
ขอ ขายขายได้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 
ขายได้อยู่ขายได้อยู่
มันเมินว่ะ มันไม่ปองใช่ไหม
หาคนอีกบอสหาคน
เฮ้ยเสียงหวอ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  พี่พี่เสียงหวอพี่เสียงหวอเสียงหวอ
คนนี้ก่อนขายคนนี้ก่อน
เสียงหวอเสียงหวอ
ขายคนนี้ก่อนขายคนนี้ก่อน ไอ้เชี่ยมันไม่เอาพี่มันไม่โทรหาตำรวจ
ชอบมัน มันโทรตำรวจตำรวจตำรวจมันโทรมันโทรมันโทร
ไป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  มาเร็วมาเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่งผู้คนวิ่งวิ่งครับวิ่ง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  พี่ผมอยู่นี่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  เสียงบอกใกล้มากเลย พี่ พี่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  พี่เห็นไหมเห็นผมไหมผมอยู่ผมอยู่พุ่มนี้ผมอยู่พุ่มนี้ พุ่มหลังพี่พุ่มหลังพี่พุ่มหลังเนี่ยพุ่มนี้พุ่มนี้ครับ พี่เสียงบอกใกล้มากบอกใกล้มากเลยพี่บอกใกล้มากเลยพี่นั่งก่อน
เงียบเงียบมึง
เสียงไหมวะ
อยู่ในนี้อยู่
ข้างหน้าดิคอร์ดดีกว่าผมว่า อีกแล้ว
เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ เห็นเพื่อนคุณกระโดดอยู่
คุณครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอ็กซ่าครับ
ผมชื่อทีเจนะครับผมเป็นตำแหน่ง สิบตีนะครับผม
อ๋อครับผมผมก็
อยู่ต่ออยู่หน่วยงานนครบาลนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมขอค้นตัวได้ไหมครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
บอส
ว่าไง
บอส
ว่าไงครับ <laughs>
อีกแล้วนะ
มันจะไม่จบเหมือนเดิมพี่
เอ้าอยู่แล้ว จบเหมือนเดิมอะไรไร้สาระ
อยู่อยู่แล้วพี่อยู่แล้วนะอยู่แล้วนะ
คนดูก็เบื่อแล้วโดนจับ่
ใช
นี่โชว์เลยลอยนวลไง
คนดูก็เบื่อละ
ไหนผมเดี๋ยวผมขออยู่ใกล้เพื่อน
ผมอยู่ขังกันไม่ได้ครับ
เนี่ยคุยกันเลย ผมจะบอกเลยให้เสื้อเขียวอะปัญหาเนี่ย
บอกอะไร
ผมขออนุญาตอุ้มนะครับผมเฮ้ยขออนุญาตขออนุญาตจับนะกลุ่มนะครับ
อะไรนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยคนเนี้ย
ผมผมเสื้อเขียวทำไมล่ะ
ทำไมครับ
<laughs> กระโดดมาผมเห็นเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
งั้นคุณรอดแล้ว
ไอ้ผมผมไอ้นี่ไงผมอะ
มอบ มอบตัวใช่ป่ะ
<laughs> ถ้า <laughs> ก็เหมือนกันทุกทุกอย่างไง
มอบ มอบตัว
<laughs> กูบอกกูบอกแล้วไอ้บอส บอยเหี้ย
อันนี้ผมไม่หนีนี่มีแบบรถได้ป่ะครับ
อะไรครับผม
ผมไม่ได้หนีนี่คือแบบมีผ่อนผันไหมครับผม
เดี๋ยวผ่อนให้ครับผม
อ๋อโอเคครับ
ให้เขาขึ้นรถเองเลยให้เขาขึ้นรถเอง ไม่ต้องลากเขาก็ได้
ไปไป
ปลดปลดก็ได้ผมขึ้นเองได้ครับ ผมไม่หนีผมไม่หนีผมไม่หนี
ใส่รถผมลืมใส่รถผมลืมกดใส่รถครับโทษโทษทีครับผม
ตำรวจอยู่ไหนอ่ะตำรวจหลุดเหมือนกันเนี่ยผมว่าเนี่ยใช่ปะ
เออพี่ว่าตำรวจหลุดเหมือนกันว่ะ เราจะไปมอบตัวไหมบอสถ้าเราไม่มอบตัวเราลอยนวลเลยนะ
พี่ว่าไงอ่ะแต่เขารู้ชื่อผมแล้ววะ
ใช่มันดูชื่อพี่แล้วเหมือนกันอะแต่ถ้ามันหลุดเหมือนกันเราก็ไม่ผิดป่ะเออว่า
อ๋อพี่โดนจับอีกแล้วพี่
เกิดอะไรขึ้น
จำ
โดนจับอีกแล้วพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคน
หลุดครับ
อ๋อ
หลุดออกมากันนะครับ
แฟนกูเอาพี่สาวมาสมัคร
ผมปล่อยเลยไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยเลย
เนี่ยเดี๋ยวกูหาเพื่อนเล่นให้แฟนกูได้ละ
คนได้ยินนะผมปล่อยเลย
เดี๋ยวไปจกปูนกันหนึ่ง
ปล่อยแล้วครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยอันนี้
ที่
เฮ้ย
เรื่องใหญ่
จริงเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวน้องโดนไป
ขอบคุณครับผม
เอ้ยแป๊บนึงดิแป๊บนึง
วันหลังเอ้ยอันนั้นผมขอยืดของนะครับผม
ได้ครับ
เออเออยึดของของเลยคุณตำรวจ
ไม่ยืดไปเลยเอาเลย ผมปล่อยเอาเลยผมปล่อย
ขอคอนเทนต์สักนิดนึงได้ไหมอะ
ผมรีบผมรีบผมปล่อยผมปล่อยเลย
ติ๊กติ๊ก
ครับครับ
เอารีบไปไหนคุณตำรวจ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาอีก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
วันหลังครับไปทำงี้นะวันหลังฮะ
ขอบคุณครับ ครับผม
สวัสดี
เอาไปทิ้ง
เดี๋ยว
ครับ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเชื่อผมเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ผมเดี๋ยวผม
ได้ได้ได้ครับ
ตรงไหนครับคุณตำรวจ ถังขยะใช่ไหม ใช่ไหมเห็น
แล้วแต่แล้วแต่
ได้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 
ตรงกลางมีอยู่
แล้วแต่แล้วแต่
ได้ครับ
ได้ครับ
ถ้าข้าง
ได้ครับ
ได้ครับผมครับ
หน้าเจอมีเยอะกว่านี้ผมจับหนักเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เชี่ยไปบอสขายต่อบอสขายต่อ
ไปรอด้วยรอรอรอนิดหนึ่ง
ตำรวจปล่อย
ตำรวจปล่อยเฉยเลย
ตำรวจปล่อยมีคดีหนัก
หลุดเกมตำรวจปล่อยเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะพี่เอาว่ะไม่ต้องหลุดจับแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้โคตรดวงเลยสัตว์โคตรดวงบอสมาหลบตรงนี้ก่อนมาหลบตรงนี้ก่อน
หลุดหลุดเกมพอดีเมื่อกี้โอ้โห
เออ บอสเราจะทำตามเจตนาของตำรวจนะเราจะ ถ้าถ้าเราเป็นคนดีเว้ยเราจะไอ้นี่จะไอ้นี่เว้ยเราจะทำตามคำพูดของตำรวจเว้ยแต่ถ้าเราจะทำตามสันดานโจรอะมันไอ้เหี้ยแต่ไอ้โม่งไอ้มึงไม่ต้องถามแล้วมึงใส่ด้วยเลยใส่ ใส่บอส
ไม่ต้องพูดเยอะครับไม่ต้องพูดเยอะ
เอาเร็วเร็วเลย
เอาเลยคือ ตรงนี้เลย
ขายรอยเหี้ยขาย
ขอซื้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 อขอร้อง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 
เฮ้ยซื้อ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 
ซื้อซื้อซื้อ
เฮ้ยเหลือขวดเดียวบอส
รอด ผมเหลือสองขวดผมเหลือสองขวด
อีกขวดเดียวต้องให้ เอ้ยถ้าขวดถ้าขวดเนี้ยเราต้องให้แบบเอ้ยเอาคนนี้เลยพี่ขายคนนี้พี่ขวดสุดท้ายละ
พี่ผมผมเสียวผมผมวิ่งไปแอบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยซื้อเหรอ
พี่ซื้อ
พี่พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยหวอหวอเสียงหวอบอสหลบ
พี่
โอ้ยเอวบอสหลบโอ้ กูจะวิ่งไปให้ไกลที่สุดเพราะกูจะลงบ่อน้ำไปเลย
ผมอยู่ตรงพุ่มเหมือนกันเนี่ยพุ่มหน้าเหมือนกัน
เอ้ย มึงมึงเลยมาอีกพุ่มก็กูแล้วบอส
ใช่ไหม
<laughs> มึงเลยมาอีกพุ่มก็กูแล้วรู้ไหมทำไมพี่พี่พาบอสมาขายตรงนี้
เอาไหม ทำไมครับ
เพราะจุด process เงินแดงมันอยู่ตรงนี้ไงบอส
ตรงนี้เลยเหรอครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้านที่เราโดนรวบมาแหละแถวนั้นแหละ ไม่สงสัยทำไมตำรวจไม่วิ่งมาเช็คไอ้เหี้ย
นั่นดิ
ไปบอสไปนี่แหละตอนมืดนี่แหละเป็นเวลาของจอมโจรไอ้สัตว์
ผมขอกินนี่ก่อนน้ำยาชูกำลังก่อน
ไอ้เชี่ยมึงมีด้วยเหรอกูไม่มีบอสกูวิ่งแบบเพียวๆเลย นี่มาซอกนี้บอสมาซอกนี้มาซอกนี้มาซอกนี้
มา มันช่วยผมไม่ไม่เห็นช่วยเลย
มีหนึ่ง
เสียงหวอเสียงหวอ
ไม่มีพี่ไม่ได้ยิน
ผมได้ยินผมได้ยินเสียงใกล้มากพี่
ไม่รู้
ขายนะขายขายขายได้ขายขายได้ขายขายได้เร็ว เฮ้ยอ๋อมันไม่สนใจพี่มันไม่สนใจแต่มันไม่มันไม่มันไม่คอ อุ้ย
มันไม่คอ
ไม่ใช่พี่ เสียงหวอมาบ่อยวะ
หลบก่อนได้ วิ่งมาฝั่งท่อน้ำอ่ะวิ่งมาตรงท่อน้ำอ่ะ
ซื้อซื้อขอร้องซื้อนะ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  อุ้ย มันไม่มันมันมันไม่ร้อนร้อนแคร์แต่มันไม่คอ
มันไม่แคร์และมันก็ไม่คอด้วยน่ารักที่สุดคนแบบนี้
ซื้อซื้อขอร้องซื้อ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 เหอะซื้อเหอะซื้อเหอะ โอ้ไม่สนใจอีกแล้ว อะไรเนี่ย
บอสต้องมาขายไอ้พวกที่มันดูน่าจะซื้ออะพี่วิ่งมาตรง หลังที่เรานัดกันว่าจะหนีแล้วเนาะ
ซื้อซื้อ ซื้อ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 
ซื้อแล้วเว้ย
เขาเขามาเร็วเร็ว
วิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาตรงที่พี่นี่วิ่งกลับมาตรงที่เรานัดกันว่าจะมาแอบตำรวจอ่ะนี่นี่เห็นพี่อ๋อเห็นพี่อ๋อจ้าเอ๋จ้าเอ๋
นะครับ
จ้าเอ๋ พุ่มไม้แมนว่ะเราสองคนนี่ไหมตามพี่มาเลยตามพี่มาเลยไปแลกเงินไปแลกเงิน
พี่ไหนวะ เออ
เราจะได้มีเงินใช้ไงบอสไม่ดีเหรอ
ดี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 มากพี่ดีมากเลยดีมากเลย <laughs> ว่าทำไมพวกพวกแบบพวกแก๊งแก๊งมันมันรวยจังมันมันขายพวกนี้นะ
ใช่นี่นี่นี่มาโดดขึ้นทางนี้เลย ไอ้ไอ้
เราแบบเราแก๊งเราแก๊งเราเป็นครอบครัวไม่ใช่แก๊งใช่ไหมเป็นครอบครัวใช่ไหม
ใช่เราเป็นครอบครัวเว้ย
ครอบครัวที่หาหาเงินหาใช้เป็นค่ำ
เออกูกูว่ากูจะเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนครอบครัวแล้วอยู่กับพวกมึงกูเสียนี่นี่มาแลกตรงนี้มาแลกตรงนี้มาแลกตรงนี้
<laughs> จริง
กด E ปุ๊บ มันจะขึ้นข้อความเป็นไอ้ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้พูดอยู่
ใช่วัตวัตนิ่ง in progress
แล้วเดี๋ยวมันจะให้เงินเรา รอแป๊บเดี๋ยวมันจะให้เงินเรา
เร็ว เร็วช้าว่ะช้าว่ะช้าว่ะเราช้าว่ะ
ใช่ช้ายังวะ
ช้าจัง โอเคได้ละสองพันสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
เห็นไหมมันจะไม่ได้สองพันเลยเว้ย
เคมันนี่
มันจะได้แบบขึ้นมาอีกนิดนึงให้เราเป็นค่าขนม
แล้วผมแล้วผมผมเหลืออยู่ห้าร้อยบาท
อ่ะร้อยกว่าบาทแต่อย่าเก็บไว้ในตัวนะเว้ยเงินแดงอ่ะต้องเก็บไว้ในรถมันเออถ้าตำรวจตรวจเจอมันผิดกฎหมายเงินผิดกฎหมายเงินแดงอ่ะ
เก็บรถจ้ะ เก็บได้เลย เงินเดือนโอ้พี่จนผมผมตีเลย ผมผมขึ้นรถผมขึ้นรถผมขึ้นแล้ว
บอสเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
ขึ้นมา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  ขึ้นมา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 
เอ้ยพี่พี่พี่เบียดมันล้มพี่เบียดมันล้มไปไปกาลาดเลยไปกาลาดเลย อ๋อมันประกาศเคอร์ฟิวใกล้ๆเลยนี่หว่าว่าทำไมเสียงบอบ่อย
ใช่ มันคนทำอะไรวะพี่เพราะว่า
เออมันทำอะไรกันวะ
นั่นสิ
อยากรู้จริงเชียวแต่เราจะไม่เสือกเพราะเราเพิ่งหลุดพ้น
ใช่ แล้วผมหลุดพ้นมาจากการโดนจับมา โชคดีที่เกมหลุดนะพี่ถ้าไม่หลุดนี่แบบไม่ได้ปล่อย
เออ เอ้ยเห็นแล้วกูรู้สึกปลอดภัยที่สุดเฮ้ยเดี๋ยวหัวกูตายอีกเหี้ยบอส
เออ <laughs> ครับโอ้ยผมสะดุด
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีน้ำเลย
<laughs> เดี๋ยวว่ามันลื่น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 
เหี้ยเออเก่าเข้ามา เฮ้ยวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีว่ะยันไหมบอส
เธอวางสายไปเธอ
ว่าไงครับ
อีกแล้วนะ
เอาละครับผมวันนี้ก็ขอเอาไว้จบไปแค่นี้ครับผม ภารกิจภารกิจวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
<laughs>
เป็นการ
ครับ
เปิดเปิดคลิปศูนย์ไพ่ห้าแฉกกันนี่
เปิดคลิปไง <chuckles> สมุนไพรห้าแฉกอะไรวะ เป็นแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มสีเขียวเท่านั้นน้ำจิ้มสุกี้
แค่นี้จริงครับผม เดี๋ยว อี พี หน้ามาดูกันนะผมว่าเราจะเดือดแค่ไหน
เออ
<laughs> กับการหนีตำรวจ
<chuckles> ต้องขอขอบคุณคุณตำรวจคนนั้นและต้องขอโทษด้วยที่ผมทำตามเจตนารมณ์ของคุณไม่ได้นะครับ <chuckles>
<laughs> โอเคผมวันนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม บ๊ายบายครับผม บาย
บ๊ายบายจ้า บายครับ